เอาล่ะนะคะลำดับต่อไปผู้มีเกียรติยังคงอยู่ด้านบนเวทีก่อน
งานผู้บริหารของโรบินสันนะครับที่ได้ ให้ความร่วมจะทำให้มีคนได้รู้จัก สินค้าของกลุ่มเกิดโรคระบาดในธรรมชาติขึ้นมาผลผลิตก็ได้น้อย ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่โควิดระบาด ทุกอย่าง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีนะครับ โดยที่ โรบินสันไลฟ์สไตล์
หนึ่งขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดงานโรบินสันไลฟ์สไตล์ Smile Market ร้านหยีกรอบนายกเหล่าโอท็อปอำเภอศรีประจันผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารของทานจุดเด่นอยู่ที่ ออกเผ็ดร้อนตามมาด้วยน้ำพริกหวานเปรี้ยวเค็มรสชาติกลมกล่อมค่ะ เป็นอาหารว่างนิยมรับประทานในงานเลี้ยงสังสรรค์ตามครอบครัว หรือขนมหม้อแกง ขนมชั้น เป็นขนมที่ทำยากต้องใจเย็น ขนมประเภทนี้จะใช้ในงาน
การค้าว่า
นะคะสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป
ถ้าคิดถึงสุพรรณเนี่ยคิดถึงอะไรก่อน ส่วนใหญ่จะตอบว่าคิดถึงสำเนียงเสียงเหนือ เพลินเดินชิวของสุพรรณบุรีเป็นไป ด้วยความเรียบร้อย บรรลุ